แตก ก็เรื่อยๆ แตกหนึ่ง ก็เรื่อยๆอ่ะมา จะหนีไปแล้วผมก็จะเล่นไหม ใครวะ อย่างรั่วเลยพี่หมูพาสับมันมีคนรู้จักผมเลยนะคนดู แอบดีใจแอบดีใจอุ้ยได้ดาโก้แล้วคนดูได้ดาโก้แล้วไหนๆแล้วโอ้หลังจากที่ผลเกมมานานครับได้ได้ดาโก้นะครับ ใครตีรถเราโหใครมันตีรถผมวะ เชี่ยมันล่อรถผมเกือบพังอ่ะ โอ้โห มาเชเต้เหรอคนดูมาเชเต้เหรอ แตก ได้ได้ เอ็ม พี เอ็ม พี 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 อยู่ดี เอ็ม พี ก็เป็นของพี่โอ้โหอยู่ดีก็เป็น เอ็ม พี ก็เป็นของพี่ อยู่ดี เอ็ม พี เอ็ม พี ก็เป็นของพี่โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วมันติดประตู ติดประตูติดประตู โทษทีว่ะน้อง เอ็ม พี เป็นของพี่ว่ะ เอ็ม พี เป็นของพี่น้อง นายไม่ได้กินฉันหรอก ตามด้วยมาดิ โอ้ยอันนี้เต็มเลยคุณดูนี่เต็มเลยอันนี้อันนี้กองกองไฟเต็มเลยคุณดู เดี๋ยวไปเก็บ เอ็ม พี ก่อนคุณไปเก็บ เอ็ม พี ก่อนเก็บ เอ็ม พี ก่อนโอ้ เอ็ม พี ได้ เอ็ม พี มากินฟรีเว้ย อร่อยอร่อยอร่อยมือนี้อร่อย มือนี้ได้ เอ็ม พี มากินเว้ย ไม่ไม่อิ่มได้ไงอ่ะ มีคนปะออกไปไม่เจอนะ อุ้ย อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โห อะไรวะน่า ขึ้นได้เฉยอืมไม่ทันเล่นเลยคุณดูผมมาตายเลยโง่ๆอย่างนี้เหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีขึ้นรถได้เฉย เซ็งเหรอคุณดูเซ็ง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  เฮ้ยแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่โหจะมีแต่ไรเฟิลนะคุณดูมีแต่ไรเฟิลนะมีไฟไม่มีนะโหยังไม่ทันได้เล่นเลยอ่ะน้องไอ้เหี้ยมันวิ่งมันวิ่งมาหาพี่แบบป้อมแบบป้อมหมายป้อมหมายชัดเจนจัดอ่ะไอ้เหี้ยโคตรโคตรโคตร โคตรเชี่ยเลย มาเถอะป่ะ เอ็ม พี ไฟ มา ไหนมาไหนก็มาแล้วก็เล่น เอ็ม พี ไฟ เลยกัน ให้ดาโก้ไปไงน้องให้ดาโก้ไปไงสร้างฟาร์มฟาร์มสูสีไงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไงเดี๋ยวมันจะง่ายไปน้องมันจะง่ายไป โหแต่ถ้าเซ็ตของช้างี้ผมตุยนะคุณดู โอ้โหแม่งเสียดายจัดอุ้ยหืม ตัวนี้วะสวย อะไรอ่ะอุ้ยแม่งยิงแม่งแม่งใช้อูซี่ยิงมันดูอูซี่เก็บโอ้โหเฮียเล่นอูซี่เก็บน่ากลัวจัดโอ้โหเก่าจัดนะอูซี่เนี่ยอูซี่ไม่เก่าจริงนี่เล่น อูซี่ไม่เก่าจริงนี่เล่นไม่ได้นะผมบอกไปก่อนนะแม่งเป็นปืนที่แม่งต้องโคตรเก่าอ่ะ เพราะแม่งเล่นไปแล้วแม่งจะโคตรเฉา ไม่เก่าจริงเล่นยากนะอูซี่นะผมบอกเลย ความทนทานแค่นี้เราก็เล่นเล่นแค่นี้อุ้ยเฮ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 ้ย ผมจะโดนมันนะผมจะโดนมันนะ ผมโดนเข้าหลังมันอะ ไปไปไปมันใกล้จะพังแล้ว เอ็ม พี ไฟ อ่ะอุ้ยผมลืมซื้อยาคนดู ผมซื้อยาผมซื้อยา มีคนเชิญแก๊งผมมานะแต่ผมไม่เข้านะผมไม่ผมไม่เข้านะเอาง่ายคือพี่พี่เป็นเทพอะพี่ล่าคนอะพี่ไม่รวมกลุ่มอะ ชิวน้องพี่ชิวพี่ชิวพี่หมูสายชิวอะน้อง เนี่ยพี่เจอพี่เจอโอ้ยเจอเจอเต็มเลยน้องเจอเต็มเลย เฮ้ยมันมันมีคนหิ้วมันมีมันมีคนหิ้วเพื่อนมันมีคนหิ้วเพื่อน หิ้วไปไหนมันหิ้วไปไหนวะ กินยาก่อนกินยาก่อนคุณดูกินยาก่อน ไอ้แกยาสายหิ้วยาสายหิ้วยาอันนี้อันนี้เป็นสายหิ้วนะอุ้ยแก๊งแก๊งเขาแก๊งเขาคุณภาพปะเนี่ย แก๊งเขามีสายมุงสายหิ้วด้วยนะ เอาดีๆทำไปเล่นไปแก๊งเขามีสายหิ้วด้วยนะ ตัวหิ้วอ่ะสายหิ้วอ่ะ ธรรมดาที่ไหน ทำไมผมรู้สึกว่าผมช้าวะ โหมันจะพังแล้วคุณดู ยิงให้หมดยิงหมด ไอ้เชี่ยพังอ่ะคุณดูปืนพังคุณดูถอยกันถอยกัน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพังอุ้ยมีซองเดี๋ยวมีซองเดี๋ยวมีซองนี่หว่าอุ้ยเราแก้ได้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 เรามีซองเรามีซอง อุ้ยผมมีเลือดผมมีเลือดอุ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะคุณดูเลือดเยอะเก็บไปก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนผมมีเลือดเยอะอย่างงี้เก็บ เออแล้วก็ตอนนี้ มีไฟช่างมันนั่นคุณดูพังแล้วพังแล้วถ้าอยากใช้ก็ใช้ แม่งเอ้ยพังก่อนนะคุณดูไม่งั้นผมยิงกาดหมดแล้วคุณดูจริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมผมจะกาดหมดแล้วคุณดู กลับมาแก้กลับมาแก้ แตกหนึ่ง
เออไอ้เชี่ยแม่งเม็ดเดียว
โอ้โหผมมองไม่เห็น ไอ้เหี้ยประตูมันบังว่ะคุณดูเหี้ยเพื่อนมันเยอะมากเลยคุณดูสายสายถ้าถ้าถ้าเล่นของตีน่าจะได้อยู่ว่ะ โอ้โหแม่งแม่งหิ้วกันแบบแม่งแม่ง
ดำดำดำ
แม่งหิ้วกันโหดจัดอะไรวะเนี่ย แตกแตก มาดิผมก็เอาคนเดียวคนดูอ่ะผมก็ไหวอ่ะมาดิมาดิผมก็ไล่อ่ะมาดิ เฮ้ยนี่นี่ไล่ต่อยเพื่อนดิ นี่ก็ไล่ตีผมมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิผมก็ไล่เก็บอ่ะผมก็ไล่เก็บทีละงานอ่ะ สวย ทีละตัวสองตัวไปคนดูทีละตัวสองตัวไป ก็เอาอ่ะก็เอาก็เอาเรื่อยๆ แตกหนึ่ง ก็เอาเรื่อยๆอ่ะมา อยู่นี้ก็เอาเอาให้หมดอ่ะ เอาให้หมดเอาให้หมดอ่ะไม่หนีก็เอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด โอ้ยทนายเขามาทนายเขามาเขามาช่วยเพื่อน อืมยิงให้หมดอ่ะ อุ้ย มันเยอะจังวะ มันไม่หมดสักทีเนี่ย อืม โอ้โหรอดจนแม็กพังคุณดู อุ้ยไม่ตายเฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ตายได้ไงอ่ะสองเม็ดไม่ตายโอ้โหรุ่นมึงทำมุนได้อะไรเนี่ยไอ้เชี่ยสองเม็ดไม่ตายไอ้น้องเมื่อกี้ไปเว้ย อย่างพี่พี่ก็มีมั่งอาจจะมีหักโหมมั่งนิดหน่อยแต่ว่าก็ ถ้าเป็นไม่ได้พี่ก็จะไม่หักโหมเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นโรคนะครับอ่านี่อันนี้คือเนื้อพูดมาในเรื่องของความเป็นห่วงด้วยนะครับ เพราะพี่ก็ เพราะพี่ก็เริ่มแบบอุ้ยเฮียน่ากลัวน่ากลัว อุ้ย อืมสไนนะคุณดูอุ้ยมันจะยิงหัวผมนะคุณดูมันจะยิงหัวผมนะไอ้เชี่ย มันจะเอามันจะเอาผมจะเอาผม ไม่ใช่น่ากลัวเดี๋ยวซุ่มซุนกัน เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ น่าจะดักกับคุณดูเพราะว่าผมขึ้นรถมันน่ามันน่าจะดักผมเลย มันน่าจะเอาผมเลยมันน่าจะเอาผมเลย มันไม่น่าแบบไม่น่าไม่น่ารออ่ะผมตัวเนี้ยผมว่ามันน่าจะดักผมละน่าจะหิวหิวหิวดาโก้มาไอ้คนเนี้ย อะไรมีบอกอะไรมีอะไรวะน่ะกูโป เฮ้ยมีคนบอกโปด้วยไม่รู้ว่าโปจริงมันครับถ้าโปว่าอาจจะอาจจะจบคลิปเลยนะครับแต่ว่า ดูเอาดูเอาดูเอากันคนดู ตอนนี้ผมก็เล่นเท่าที่เล่นได้อะหวังหวังว่าจะไม่เจอโปนะครับตอนนี้ เราจะมีเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงครับเผื่อๆผมอาจจะตัดคลิปได้แบบโอ้ยน่าจะตัดให้คนดูดูได้นานเลยนะครับจริงๆนะ เนี่ยเอาง่าย อี พี เนี่ยเชื่อไหมว่าหนึ่งชั่วโมงที่ผมอัดเนี่ยอาจจะได้สักสี่ถึงห้า อี พี เลยนะ น่าจะได้เยอะได้เยอะอะผมบอกตรงว่าคือคือได้ดูเยอะอะ อืมยิงไม่โดนนะครับคุณดู สงสัยรัวรัวรัวไปรัวมาหน่อยนะครับอุ้ย อืม โอ้ยเจ็บมากครับคุณดูเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยอืมไอ้เหี้ยมันเยอะไปไหมโอ้โห เยอะเกินเยอะเกินไปนะครับ โดนซ้ำโอ้โห ไอ้เหี้ยมันเยอะมากเลยว่ะคุณดูเมื่อกี้อันนี้มาเป็นแก๊งเลยมั้ยเนี่ย อาร์ พี จี ก็น่าลั่นนะ โอเคครับก็จบแล้วนะครับ อี พี นี้ครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าครับก็จะเป็น อี พี ที่พี่กับพี่อาจินเล่นด้วยกันนะครับก็ครับสำหรับใครที่อยากดูพี่กับพี่อาจินเล่นนะครับเดี๋ยวรอใน อี พี หน้าได้เลยนะครับบอกเลยครับว่า อี พี หน้านี่มันมากนะครับ เอาง่ายก็คือแบบทีเด็ดอะครับพี่อาจินนักทำลายล้างครับทำลายล้นครับเดี๋ยวพี่ได้ได้เห็นนะครับว่าสเต็ปการเล่นของพี่อาจินเป็นยังไงนะครับในรอบถัดไปนะครับอ่านี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับใน อี พี หน้าครับ ก็สำหรับวันนี้พี่หมูก็ขอจบคลิปไว้นะครับก็คลิปนี้ก็มีเวลาเพียงแค่สิบนาทีนะครับแต่ก็ให้น้องๆดูนะครับเดี๋ยวรอดู อี พี หน้าได้เลยครับที่เด็ดที่ใจนะครับมั่ว